อนนี้เราถึงใจแล้ว
จุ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 สิไปเจอคนเด้อทุกคน
แม
สวัส่ดีเด้อ
ณเดชน์
เกิดนะนะอ่านกับน้องเลยอันมาแต่ทางใดเนาะครับนี่
มาแต่ทางวัดพร้าวค่ะ
มา มาถามทางบ่ครับ
แม่นเจ้าของเฮือนอยู่บ่
อัน
โอเค สวัสดีค่ะ สบายด
เออีก็จักว่าแล้วที
อิหยังต่อไปตัวนี้
สวัสดีครับ FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนครับผม
ตอนนี้ ตอนนี้เราถึงใจแล้ว
จุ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 สิไปเจอคนเด้อทุกคน
แม
สวัส่ดีเด้อทุกคนสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเนาะตอนนี้เฮากาสิได้ฮอดปากเซแล้วแต่เฮาบ่ทันได้ฮอดปากเซดอกครับทุกคนเฮาสิแวะสิแวะเฮือนยูทูบเบอร์ดังก่อน
แม่น
เออยู ยูทูบเบอร์ดังท่านหนึ่งเด้อทุกคน
แม่น
ยูทูบเบอร์ดังเพิ่นอยู่ผู้สลาวครับว่าสิไปแวะเนาะก็รอลุ้นเบิ่งล่ะครับว่าสิเป็นผู้ใดเนาะทุกคนเคยเห็นเฮือนเพิ่นบ่นี่ล่ะมื้อนี้ก็สิได้เห็นนำกันนี่ล่ะครับผม
แม่นก็สิไปแวะเพิ่นก่อนเนาะ ตอนนี้เราฮอดไสเดี๋ยวให้ FC เบิ่ง
แม่ อ่ะ เออ
นี่เพิ่นเด้อเพิ่นจะอยู่เทิงๆหม้องพระใหญ่
เขาเอิ้นอีหยังเนาะแถวนี้ครับ
อืม
เออเขาเรียกว่าอะไร
ประสบการณ์มาที่ลาวครั้งแรก
เริ่มวุ่นวายแล้วเด้อทุกคน
เริ่มวุ่นวายแล้ว
เข้ามาในเมืองแล้วเนาะรถกับบักหลายครับ
แม่นนี่เราสิขึ้นภูสะเลาขึ้นทางนี้ได้เนาะ
แม่นเฮาสิไปภูสะเลาครับทุกคน
ผู้ใดน้อเป็นยูทูบเบอร์ดังอยู่เทิงวัดภูสะเลาเนาะ
บ่รู้ว่าเพิ่น มาแล้วบ่ทุกคน เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปใส่บาตรเนาะ
แม่นเฮาก็ว่าสิมาใส่บาตรให้ทันเนาะ
แม่น
ก็บ่ทันเพิ่น
แถวนี้ก็จะมีร้านอาหารครับทุกคนผมตั้งแต่มาพี่เมธีก็พามากินอยู่นี่ล่ะตั้งน้องคำแสงเพิ่นก็พามานี่นะแถวนี้จำชื่อร้านได้อยู่
อื ม ซื้อร้านยัง
เออมีผู้สาวอยู่อยู่ร้าน
ใช้ร้านใด
แถวๆนี้ร้านนี้
หม้องใด
ร้านนี้นี่คอยกินมื้อน่ะ
ร้านใด
นี่
โอ้โอเค ได้ภาพแล้ว
<laughs> ได้ภาพแล้ว
เออหูมองแล้ว
ผมมองเราทุกคนเนาะ
แม่น
เออ
ดูนะเด็กน้อยไปขึ้น
ไป
ขึ้นเทิงวัดกันบ้านเพิ่นอยู่นำอันนำอันทางขึ้นวัดเลยบ่
แม่นแม่นอยู่ระหว่างทางข้างทางหันไปทุกคนให้ทุกคนเบิ่งเออ
แม่นบ่อืมบรรยากาศ
จากหลังไหนดอกเด้อบ่เคยมาคือกัน
อันนั้นบ่ คฤหาสน์นั่นบ่
โอ้ญาติอยู่ญาติเป็นคฤหาสน์นั่นก็บ่จักเนาะทุกคนเนาะ
เออ
เออ
อยู่แถวนี้หรือเปล่า เพราะว่าดูจากไอ้นี่น้อง
เพราะว่าผมนั่นเคยมาขี่ผ่านเพราะว่ากินนมจีนเนาะมากินไอ้ขนมจีนอยู่แถวๆนี้ครับทุกคน
อืม
แต่กับผมบ่บ่ทันได้เคยไปบ้านเพิ่นเด้บ่เคยคือกัน
นี่บ่หลังนี้บ่แม่นบ่โอ้บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วกำลังสร้างใหม่
บ่ทันแล้วบ่จัก หรือเฮาขี่ลวงแล้วก็บ่จัก
หรือเราขี่เลยแล้วบ่แต่ว่าบ้านเพิ่นก็อยู่ติดติดถนนเดะจากที่เห็นน้องถ่ายคลิปมา
แม่นแม่นแม่น
แม่น
อยู่ติดถนนนี่แหละแต่บ่รู้ว่าเลยบ่
อืม
อาจจะบ่ทันเลยหรอกครับทุกคนอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะเนาะ
สิอยู่แถวแถวนี้ล่ะ
เฮือนเพิ่นเป็นจั่งใดวะ
น่าสิอยู่เทิงภูนะน่าสิเป็นทางขึ้นภู
เฮือนเพิ่นเฮือนเพิ่นจั่งใด
เป็นหน้าบ้านนี่ๆๆๆข้อยว่าหลังนี้แน่นอนเลย
นี่บ่เอ
เออ
อ
คุ้นๆ
นี่ละเออแม่นแม่นแม่น
แม่นๆๆๆนี่ล่ะหลังนี้ล่ะก๊อกก๊อกก๊อกนู่นๆหลังข้างหน้า
เออ บ่
อันนี้ร้านค้า ใช่ นี่ๆหลังนี้หลังนี้ ไปเบิ่งจอบเบิ่งเบิ่งเห็นเวฟป้าสีแดสีเหลืองบ่เอ้า
อ่ะ
มาเด้อมาฮอดจอดถึง
ถึงแล้วทุกคน
มาฮอดจอดถึง
บ่ฮู้ว่าจะอยู่บ่คือบ่เห็นรถจ๊ะจ๊ะเอ๊ะ <laughs> สวัสดีครับ
เอาเอาเอา
สวัสดีครับ แม่ติง
เอาเอาเอาสบาย
ซูมมาเด้บ่เคยมาเด้เออ
อาจอดลงก่อนตีลูกจอดก่อนตีเปล่าไปทางไหน
มานี่นี่ล่ะตั้งใจมานี่นี่ล่ะครับ
โอ้
ทุกคนตั้งใจมานี่นี่ล่ะ
ก่อนโอ้ยผู้บ่าวไทยมาเที่ยวแล้วเอาสบายดีสบายดีมามาลูกมา
สบายดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้าจ้าจ้ากินเขาวกินน้ำแล้วบ่นี่ลูก
มาหอดจอดถึงแล้วทุกคนเพื่อนยูทูบเบอร์ดังแน่ตอน
ฮะเอาเอาเอาเข้าบ้านก่อน
เออ
อันนั้นได้นี่แม่ว่าหนูกินกับตามมานอนที่ไหน
ถอดรองเท้า
แม่
เออ เพราะว่าบ่ต้องเซาแง้มลูกแม่เตรียมบนนอนอีหยังให้แล้วเบิดแหละ
อ๋อ
มาจากภาษาก็ได้พากูมา
ฮะ
มาสี่คนครับ
เอาหมู่มานำลูกก็นอนผู้ชายสามคนหนูกินก็นอนกับน้องเออจะสิไปเซาอีหยัง
นะ รอแล้วบ่ น้องมาแล้วบ่นี่
บ่ตาดำไปใส่บาตร
โอ้เพิ่นไปไสแม่ ไปทางภูบ่
เออเพิ่นเพิ่นไปใส่บาตร
แล้วก็ไปใส่บาตร
มีหยังกัน
บ้านน้องตาดำกับน้องน้ำแนมครับทุกคนนี่ก็เป็นแม่ติงเนาะทุกคนเมืองคลิปน้องทุกคนก็น่าจะเคยเห็นอยู่หรอกครับทุกคนบ้านเพิ่นน่าอยู่น่าอยู่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนเล่าหนูกินบ่ไปเซา เออแม่เตรียมบนนอนให้แล้ว เพราะว่ากินกับนอนน้ำหอก
เออ
ไอ้อันเพิ่นสามคนกับนอนอยู่นี่เด้แม่เตรียมไว้เบิดแล้วนี่เดี๋ยวสิแรงแม่เหียนก่อนเด้อ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไปเดี๋ยวขออนุญาตกันแป๊บหนึ่ง
มันสับ อ่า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 
มองอยู่มองเศร้าโอ้ยนี่นี่นี่ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
อ่า เออเออเออ
เอออุ้ยสาวสวยสวยทั้งสาม
แม่ แม่เตรียม บ่เมื่อคืนนี่ไปบ่
ฮึฮึแมนไผนอทุกคนแมนไผนอเป็นโปรดักชันเลยนะแมนผู้ใดนอมาหาเนาะอีกคนหนึ่งคนยูทูบเบอร์ดังครับทุกคน เอากับตื่นเต้นได้ว่าได้เห็นน้องต้องโดนอาทิตย์หนึ่งว่าจัง อาทิตย์หนึ่งทุกคนรุ่นเมืองเด้อทุกคนเมื่อกี้ก็มียูทูบเบอร์ดังเพิ่นมาหาอีกท่านหนึ่งเนาะมามีแต่คนดังมาหากัน โอ้คักเฮาเนี่ยมาดังนี่แหละเออ ห่วยวนรถยังโดนแต่นั่นนี่โอ้ย มา
รถมันยาวต้องกลับรถใหม่
แม่นบ่ โอ
ไม่ได้หายเด้
้
ตั้งลำใหม่
ความดีล่านี่คืออันดับหนึ่ง
ลีลาค่ะเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวอย่างนั้นกว่าสิเฮ็ดหยังเฮ็ดนี่นะน้องรัฐสงสัยน้องรัฐบ่อยู่
ใจเย็น เด้คำคำแสงจะใจเย็นเด้
ส
อืมเพื่อความรถ
อืม
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดี
โอ
เท
ครับ
้ ไม่ไม่สวัสดีเนาะสบายดีแล้วเนาะมานานแล้วนะ
เป็นคนลาวแล้ว
เออยังยังหันหันกล่องเหรอเรามาบ่อยากไปหุ่น
มามามา
อืม
อืม
อันนี้แนวแม่ตอนเด้อนี่เด้อผลหมากหลากไม้
เตรียมมาตอนมีแต่แนวมาตอน
มีแต่แนวมาตอน
กำลังเฮ็ดอยู่ในครัวอีกบ่
แม่น
ฮะ
แถมมีอันหมองอยู่หมองนอนให้พร้อมบ่ต้องไปเช่า
มาถึงเมื่อกี้นี่
พร้อมเลย
โอ้คิดถึงคิดถึงโอ้สบายดี
สวัสดีค่ะพี่เมธี
สบายดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยมาที่อ๋อเนี่ยหน้าเดชน์
มันจะ
นั่นดี
มันจะเกิดนะนะอายกับน้องเลย
หน้าเดชน์
เยอะ
โอ้
สบายด
สบายดีสบายดีอ้ายสบายดี
ี สบายดีครับ
น่าเดียว
นี่พอจะถามหาอยู่
เพิ่นงามเหรอทุกคนสู้เพิ่นบ่ได้ดอก
นะ
คือเห็นลงคลิปว่า
ไปทางไหนมื้อนี้เอา
ไปทำสวยว่า
ก็พาไปแน่แต่ว่าอยากไปได้มื้อนี้เออ
เจ้าภาพ
อยู่ใส่
เจ้าถิ่น
อ้าโทษพี่น้อง
เออเจ้าถิ่น
เอามาได้จังไดอันนี้
อ้าว กลับตอนไหน
โอ้ยกลัวสิเอามาไหนก็ยากคือกันน่ะ
กำลังลงคลิปอยู่
บอกกับน้องอะบอกน้องว่าสิมาแต่เช้าพี่น้อง
ฮะ ได้
อันนี้จักโมงแล้ว
อ๋อหัน หันทางนี้
บ่ถ้าถ้าเพิ่นคันแม่นเฮ็ด
เออ
คันมีพาสปอร์ตมาได้แต่6 โมงเด้
ในว่าเดี๋ยวเขามาเซอยู่บ่
แม่นมันมันยากนำไอ้เอกสารที่บ่แม่นว่ายากดอก
ต้องท่า
มัน
เขาเปิดด่านกว่าเขาสิเปิดจังซี่นะ
ท่าเขาเปิด
เพิ่นให้เฮ็ดอ่าบัตรขาว
เออ
สามวัน
บัตรอันนั้นขามมาแม่นบ่
แม่นแม่นเฮ็ดบัตรครับ
ใช่กำลังลง
พาไปรอหน่อยติขึ้นฮอดปากเซเด้ขึ้นฮอดแมว
อืม
เออ
โอเคโอเคน่าจะได้
คิดเอาแนวอีกแล้วมื้อนี้
เบิ่ง น่าจะได้เมื่อ
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดครับทุกคนขึ้นฮอด
ตุกติ๊กบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะนี่เอ่ยขึ้นมานำเนาะพี่น้องเนาะ
ว่ารับแล้วก็แล้วตัวรับง่าย
เอาไว้ รับง่ายบ่
เออ รับง่าย
แม่นบ่
เออตอนแรกจะคุยกันซั่นเนาะคำๆตอน
รับ เออ
อายเจ้าว่าสาว
แรกจะคุยกันว่า
ไหวหวานไหวหวานเออ
สวยแท้
เคยไปแล้วบ่พี่บาทเคยไป
อะนี่ก็เป็นคำแสงบรรณาครับผมเฮาก็ได้โคจรมาพบมาพ้อกัน
สบายดีเด้อ
มีแต่น้องๆไปยามเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้มายามน้องๆบ้างครับทุกคนก็สิทุกคนบ่ก็อาจจะ
อัน
ถ้าเมืองนำตามจริงเนาะ
เอ๊ะอยู่ไส
ว่าสิได้ไปหาไผแหน่ว่าสิได้เจอไผแหน่ครับทุกคน
อ๋ออยู่ปากเซเออ
เป็นจั่งใดเอาถามแหน่ขับรถนี่เบื้องอิหยังเปิดนะเ
เดี๋ยวสิว่าเจอที่นี่แหละ
สบาย
บื้องขวาเป็นจั่งใด
เบื้องขวา
โอเคเจอ
สบาย
สบาย
กันเด้อโทรหา
เออ ชิว
สบาย
ชิวบ่ทันได้ถึก
บ่หันบ่หันแล่นไวแม่นบ่
บ่ทันได้ถึกสองเลนเออ กำลังได้ซีเลนอยู่พาไปบูสองเลนเลยเด้อ
อยากให้เพิ่นไปบอลอยากให้เพิ่นไปพ้อบอลอ่าทางเพิ่นหยังทางอ่าตัดกันสี่สี่แยกนั่น
อ่า
แล้วก็อยากให้เพิ่นเลี้ยวเพิ่นสิเลี้ยวจังได <laughs> ยากบ่อนนี้พี่น้องเนาะคันคนไทยมาลาวแล้วว่าหรือว่าคนลาวไปไทยมันสิยาก
บ่ อืม วงเวียนก็จักสิไปได้บ่บูนี่
ผมชื่อไหน
มันมันสิยากบ่อนนี้เนาะมันมันสิงงๆจักหน่อยเนาะ
เออ
แม่สวัสดีครับ
มันสิยากบ่อนว่าทางสี่แยกเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า อันเอากาแฟบอก
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปทานข้าง
ฮะ
เออเดี๋ยว
นอกแล้วกัน
อะ
ค่อยๆไปก่อนเนาะจะได้กัน
ก็สิได้มาพบพ่อเดี๋ยวรอน้องตาดำก่อนครับน้องตาดำกำลังมาเนาะโอเค
ไปวัด อ่า
รอรอรอไป
พาตัวเล็กมาด้วย
อันมาแต่ทางใดเนาะครับนี่
ก็ไปจะนี่น้องรักก็มาเดี๋ยวสิไปเจอกันอยู่
มาแต่ทางวัดสาวค่ะ
มา
วัด
มาถามทางบ่ครับ
เจอกันอยู่วัด
แม่นเจ้าของเงินอยู่บ่
อันผมนี่แหละครับเจ้าของเฮือน อัน
เดี๋ยวสิแนมหาเจ้าของเฮ็ดหยัง
มาแต่ไสนี่นะอัน
มาแต่ไซบา
โอ้มาเออมากินข้าวนำกันก่อนก็ได้ครับ
โอ้ยฝากเนื้อฝากโตเลยเด้อ
เออให้นอนนำได้เด้อมื้อแลง
ได้สบา
ปีกแน่ปีกแน่แขกคนเสียรถเขาเฮือน
ย
โอ้
บ่เป็นหยังเด้
ล้อเล่น
โอ้ยหายหน้าหายตามาโดน
ล้อเล่น
แม่ คือใดผู้ใดมานำเนาะบาท
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดแห้ง
เออ
โอ้ย
แห้งขึ้นฮอดแต่น้อง
เพิ่นยิกเข้าพี่น้อง เพิ่นยิกเอาแถเอาว่า
ลืมของฝาก
คือสิลืมหยังก็ลืมของฝากลืมได้แต่เงินฝากอย่าลืมก็พอ
คันลืมคันลืม
อ่าน
คันลืมของเพื่อนนี่อยากให้ได้ล่ะครับ ทุกคนหูซ่าแท้ๆล่ะย่ำย่ำเฮียอย่าลืมนะ อย่าลืมนะเพิ่นว่า
แมนเป็นจังไหนมาจังไหนคือมาหัวนี่
อืมมาลงๆเรื่อยๆล่ะขึ้นฮอดเนาะความขึ้นฮอด
มีแผนบอ
เออความขึ้นฮอดขึ้นฮอดกันครับ
สิมาหากิกบอมื้อนี้นี่
ก็มาน้ำกีกตัวล่ะ
มาน้ำกีกว่าซั่นโอ้ย
เออ
คือคากพี่น้อง
ไปมาฮอดจอดถึงแล้วน้องนางทา
บ่เข้าห่มก่อนบ่นี่
แมน
พักหนึ่งก่อนแล้วล่ะบ่ฮู้ว่าไปวัดเนาะไปอยู่ดอกบ่ฮู้
ไปเลย
แมน
ว่าเพิ่นสิไปโดน
ไปนั่ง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 ผู้สาวเล่าวกับสีประมาณนี้แหละพี่น้อง
มีแต่พวงหน้า
มีแต่พวงงามน้องรัดกับไปน้องเขาคือตื่นได้วะโอ้โทษปลุกแต่เด็กไอ้ไอ้โทษปลุกแต่เพิ่นแต่เพิ่นแต่ดึกเมื่อคืน
โอ้ยตื่นแต่เช้า ตื่นแล้วสี่โมงน่ะนอนใหม่
บ่
สบายดีเด้อ
คิด
อ๋อ
กาแฟเนาะลูกเนาะ
ฮะ
มาทุกคนอ่าเดี๋ยว
โอ
สบาย้ดี
ยสบายดีสบายดี
ขออนุญาต คุยโฮเซลก่อนน้อยหนึงครับทุกคน
เอาไว้ก่อนไหมไว้ก่อน
อ่าโหได้อะไรกินเหรอเนี่ย
บ่ทันได้กินข้าวอยู่
งามและของฝาก
กินข้าวก่อน
แม่น
นี่ของฝาก
เออ
เออ อันนี้ของฝากจากยโส
แม
โอ้ยของไทยยโส
น
แม่นของยโส
ของฝากอันนี้ของบ้านเฮาเอง นี่ของบ้านเฮาเอง
อืม
หมายความว่ามี
เป็นจังไดพี่เก็บมากับมากับกิ๊บบอได้ยินว่า
มากับกิ๊ก วันนี้มากับ้กิ๊ก
โอ ยวันนี้มากับกิ๊ก
บ่ท่านอยากนั่งปานใดมันมันรออยู่อะนะก็เลย
โอ้ย
เธอก็ว่าจะถอด
เกิดบ่อยากถอดปานใดของเกือบถอด
คุณน่ะ
เพื่อนก็อยากใหญ่โตมาโหฬารแน่ขอโทษขออภัยเนาะ
แต่ว่าเงื่อนหน่อยอะใกล้ไง
เออ
เพื่อนหน่อยอยู่แต่ใจใหญ่
เออ
กินข้าวกินน้ำแล้ววันนี้
นั่งแหล้วแต่ว่าเฮ็ดอันนี้ให้เอื้อยอุ่นท้องคอนเตให้เอื้อยอายอุ่น
ยัง
แน่คือบ่เห็นแน่น้ำ
ท้อง
เออเออเอามอดก่อนก็ได้อ๋อ
เออเออ
อะ
ได้ผู้ใดมานำเนาะนี่เนาะ
ทีมงานทีมงาน
ทีมงานใหม่ทุกคนทีมงานใหม่นี่ก็เป็นอัน
อืม
ทุกคนก็เบิ่งในคลิปผมแล้วเนาะเป็นหมู่เป็นเพื่อนเป็นเป็นญาติกันนี่ล่ะ
โอ
เป็นเพื่อนตั้งแต่
เออคนบ้านเดียวกันที่อยู่ทงหน้านั่นล่ะ
้ โดย ยินดีต้อนรับสบายดีค่ะ
เออที่ได้มาเจอน้องๆเนาะ
สบายดีทุกคนสบายดีครับ
ก็ฝากน้องนี่เด้อฝากฝากโอ้ฝากอ้ายเนี่ยฝาก YouTube อยากเฮ็ดคลิปบันทึกการเดิน
โอ้เฮ็ดช่องบ่
ได้
ทางคือกันกับเฮาไปจังซี่มาจังซี่ล่ะเออ
เพิ่นไปเที่ยวหลายหม้อง
นี่
แต่ว่า
แม่น
บ่เคยได้ถ่ายคลิปจั่งซี้นะ
เนี่ย
โดย
ก็เลยอยากอยากลองเฮ็ดเบิ่ง
นี่ล่ะก็ได้ฮู้จักฮักกันฮักแพงกันไว้
แม่น
ฝากตัวในอยเด้อ
ฝากตัว
ฝากโตคือกันแน่
ฝากตัวฝากใจ
อย่าฝากใจกับพ่อฝากแต่โตฝากใจมันสิยากพี่น้องเนาะเนี่ยเป็นจะได้นะเดช
อืม
ถ้ากระตือน
เออรอคือเก่า
ยังบ่ทันได้ อันนั้นอยู่
บ่ทันได้
ยังทัน
ยังบ่ทันได้เติม
ส่วง
สวง
อยู่ เติมทาเติมก่อน
เมื่อคืนนี่พากันไปลินวัดผู้
มันต้องพร
พี่น้อง จนแจ้ง
ฮอดอยู่บ่ล่ะ
ตื่นไปใส่บาตรไหลเสย
เอา ฮอดอยู่บ่ล่ะ
ฮะอย่าเบาแม่ นายเพิ่นแม่
ได้ยินข่าวได้ยินข่าวว่าบ่ถึงบ่ฮอดรถติดบักคักแล้วนะ
อืม
ป้าจะโทรมาว่าสี่โมงหอดซะแล้วหน่อยไปบ่หอดหัวขวนกัน
จนแจ้งขั้นว่าเฮาไปคือสี
เฮาก็ บ่ครบองค์เนาะทุกคนก็ขาดน้อง
ฟื้นไป
คือสิบ่มีหยัง
แบม
ฟื้นไปก็บ่ได้
แล้วก็ ไอ้ลูกชายแววอืม
ใส่แววกลับบ้าน
ชายแววเมื่อบ้านบ่
เดี๋ยวใส่แววกลับบ้านเนี่ย
อ้าวคือบ่เอิ้นใส่แววมา
ไม่ไม่เพิ่นกลับบ้านโทรหาแล้ว
โทรหาเพิ่นอยู่เจ้าโทรหาแล้วบ่อ๋อเออ
เดี๋ยวก็เขามาบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นโทร
เออพอดีล่ะเดี๋ยวได้พ้อกันบ่ได้ดอกขึ้นฮอดลูกชายครับทุกคน
อืม เมื่อคืนนี่เพิ่นไปเที่ยวงานวัดภูพุ่นแหละ
เออ
เพิ่นกลับมา
โอ้เพิ่นได้เบิ่งมนต์แคนเด้
โอ้ยลูกสาวเจ้าไปแดนสองสามมือ
อ ข้อยกำลังเห็นเพิ่นเฮ็ดแขวเหล็ก
เป็นจังได
เห็นแล้วบ่
เป็นดัดฟัน
เห็นแล้วบ่
อุ้ยผมบ่อยากเว้าน้ำลูกเจ้างามพอแห้งแหละ
เออคักทุกคนฝากไปเบิ่งนั่นล่ะสายแววสาวลาวใต้
อืมเพิ่นอยากเห็นเนาะ
อะคลิปนี้ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะซุม
แมนฝากติดตามเด้อพี่น้อง
ซุมแซวแมวโพงทุกคนฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจ
แมน
บอกเลยมาพอกันยามใดสนุกยามนั้นครับทุกคนนะ
สนุกสุดขีดพี่น้องฝากติดตามคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อแบบพวกเฮาสิพากันไปเที่ยวไส
เป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยเด้อ
แล้วก็ฝากทีมงานใหม่เฮาในเด้อ
เนาะ
สบายดีนะครับ
ช่อง
จำปาพาเพลิน
จำปาพา
จำปาพาเพล
ครับ
เพลินทุกคน
เฮ็ดเฮ็ดน้ำ
ิน
ตาดำสาวลาวใต้
กันบ่
โอ้สองเดียว
คำแสงบัดหน้าน้องรัดสายกินเด้อแล้วก็ TamUbon คนสีเกตฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮานำแน่
ฝากด้วยจ้า
อย่าลืมจะคลองป่านเด้อ
ลาละครับ
อาดำสาวลาวใต
น้อ้งแนมชาแนลอยู่พี่เด้
ฝากในเด้อ
เออน้องแหนม Channel ยังมา
อน้องแนมชาแนลจะป้าได้ไหมทับติ้งไหน
เออ
คนสบายดีเด้อ
โอเค บ๊ายบาย
สบายดี